สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้ค่ะ จะพามาทำเมนูง่ายๆ อีกแล้วค่ะพี่น้องนะคะ วันนี้จะพามาทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นของเยานี่สิบ่คือหมู่นะคะ วิธีการทำแล้วก็วิธีการเฮ็ดนะคะ แล้วก็เครื่องผสมต่างๆ นะคะ พี่น้องนะคะ อย่างแรกก็คือวุ้นเส้นเส้นแห้งค่ะ แช่น้ำตัดครึ่งไว้ค่ะนะคะ ก็จะมีใบขึ้นฉ่ายค่ะ เหลือแต่ท่อนค่ะพี่น้องนะคะ เหลือแต่ก้าน ใบเสียเบิดนะคะ เน่าเบิดค่ะ ก็จะมีกุ้งสดค่ะ หั่นนะคะ เอาหางออกเพราะว่าอย่าทำให้คนชรากินนะคะ ก็จะมีเปลวหมูค่ะพี่น้อง มันหมูนะคะ แล้วก็จะกระเทียมนะคะ นี่ค่ะ กระเทียมเป็นกลีบแล้วค่ะพี่น้อง หั่นเคิ่งนะคะ ส่วนวุ้นเส้นค่ะ เยาจะผสมก่อนค่ะพี่น้องนะคะ ผสมให้มีรสชาติก่อนแล้วค่อยสิพาไปอบค่ะ ลมก็แฮงๆ ค่ะพี่น้องนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เยาก็จะใส่น้ำมันหอยนะคะ พี่น้องสิแนมเห็นบ่ เยาก็บ่ฮู้เด้อค่ะพี่น้องนะคะ ใส่น้ำมันหอย ตามด้วยซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะ เวลาเฮาอบเฮาก็ต้องปรุงเพิ่มอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้จะเฮ็ดให้มันมีแบบว่ารสชาติก่อนค่ะพี่น้องในตัววุ้นเส้นนะคะ ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ ใส่ลงไปนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อุ้ย กระเด็นนะคะ หลังจากคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ เปิดไฟแรงๆ ค่ะนะคะ พี่น้อง แรงให้ควันขึ้นเลยนะคะ ให้ควันขึ้นจากกระทะเลยค่ะ เพื่อจะไม่ให้วุ้นเส้นเราติดกระทะค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเยาเปิดไว้ก่อนค่ะ เมื่อกี้เยาเปิดไว้แล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าเยาปิดไว้เพราะว่าย้านกระทะไหม้นี่ค่ะ พี่น้องจะเห็นควันขึ้นนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เยาก็จะเอาเปลวหมูนี่ค่ะ พี่น้องใส่ลงไปนะคะ แบบนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็จะรวนนะคะ รวนให้น้ำมันออกนิดนึงค่ะนะคะ นี่แหละถึงเยาถึงบอกว่าวิธีการทำของเยาจะบ่คือไผค่ะพี่น้องนะคะ แต่รับรองว่าอร่อยค่ะ นะคะ รวนไปเรื่อยๆ ค่ะ ให้น้ำมันออกค่ะ หลังจากนั้นค่ะ พอน้ำมันเริ่มออกค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ เติมน้ำลงนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ อบไฟกลางๆ ไปเรื่อยๆ ค่ะ ให้วุ้นเส้นเราสุกค่ะ เอาฝาหม้อปิดไว้เลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเยาอบไปประมาณสัก 5 นาทีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเยาจะพามาเบิ่งอีกรอบนึงค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง พอวุ้นเส้นเฮาเริ่มสุกนะคะ ทีนี้ค่ะ เยาก็จะใส่ผงปรุงรสค่ะนะคะ เพราะว่าเยาฮู้ว่าจั่งใดมันก็บ่เค็มนะคะ เพราะว่าเยาใส่นิดๆ ซื่อๆ ค่ะพี่น้องนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงค่ะนะคะ อันนี้คือแบบว่าสูตรสำหรับเยาเลยค่ะพี่น้องนะคะ เพื่อนๆ อาจจะมีน้ำสำเร็จรูปนะคะ เฮาเอาแบบสำเร็จรูปก็ได้ค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เยาก็จะเอากุ้งค่ะ ที่เยาหมักกับน้ำมันหอยนะคะ พี่น้อง คลุกเคล้ากับน้ำมันหอย ใส่ลงไปข้างหนึ่ง แป๊บนึงนะคะพี่น้อง นึกว่ากล้องกระเด็นนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ กระเทียมนี่เยาสิบ่เอาแบบสุกเด้อพี่น้องนะคะ เยาสิเอาแบบเคี้ยวกรุบๆ หน่อยนึงค่ะนะคะ ทีนี้ค่ะ เยาก็จะเอาวุ้นเส้นอบไว้ค่ะนะคะ อบไว้เปิดไฟกลางๆ ค่ะ รอให้กุ้งกับกระเทียมสุกสักนิดนึงค่ะ เยาสิเอาแบบว่ากุ้งสุกกระเทียมก็สุกนะคะ พี่น้อง จะบ่เอาแบบว่ากระเทียมนี่เละบ่แซ่บนะคะ พี่น้องบ่มักจั่งซั้นนะคะ นะคะ อบไปเรื่อยๆ ค่ะ ประมาณ 3 ถึง 4 นาทีหรือ 5 นาทีก็ได้ค่ะ พี่น้อง ค่อยเปิดเบิ่งอีกรอบนึงนะคะ เป็นการอบวุ้นเส้นนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเยาสิอบใส่หม้อดินเด้อพี่น้องนะคะ แต่ว่ามันแตกนะคะ ใส่กระทะก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็สูตรสมัยก่อนนี่คือซื้อสำเร็จรูปค่ะ ที่เขาเป็นซองมาค่ะพี่น้องนะคะ จะมีพริกหอม มีพริกหวานอิหยังอยู่ในหั้นนำค่ะพี่น้องนะคะ แต่ของเยาเอาแบบธรรมชาติปรุงเอง ปรากฏว่าอร่อยค่ะนะคะ นะคะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องนะคะ เคล็ดลับสำคัญนะคะพี่น้อง กุ้งนี่ต้องให้สุกนะคะ อย่าเอาแบบว่าสะดุ้งไฟนะคะ บ่ได้เลยค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่ากุ้งเนี่ย ครั้งแรกสุกส่ำใด ต่อไปก็สุกส่ำนั้น จะบ่มีการว่าสุกต่อนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันจะเปื่อยนะคะ ถ้าเอากุ้งพอสะดุ้งไฟ พอแบบว่าย้านมันแห้งนะคะ เอาพอส่ำหนึ่งก่อน เดี๋ยวเพื่ออุ่นนะคะพี่น้อง ปรากฏว่ากุ้งมันเปื่อยบ่แซ่บนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะสั่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราชิมรสก่อนค่ะ อร่อย แซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลีค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ปิดท้ายด้วยใบขึ้นฉ่ายค่ะนะคะ เยาบ่มีใบมัน เยาก็เอาแต่ก้านมันใส่ค่ะพี่น้องนะคะ แค่นี้ละค่ะ ปิดไฟค่ะพี่น้องนะคะ ปิดฝาไว้ค่ะ จัดเสิร์ฟใส่จานร้อนๆ ค่ะพี่น้อง กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ทำง่ายกินอร่อยค่ะนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเยาอบไว้ให้ใบขึ้นฉ่ายสุกแหน่จัก 2-3 นาที เดี๋ยวเยาจะเทใส่จานให้เบิ่งค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง เมนูวันนี้ค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะพี่น้อง เป็นกุ้งเล็กนะคะ กุ้งขาวทั่วไปนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ เอามาอบค่ะ ดึงหางออกให้หมดค่ะ เพื่อที่สะดวกในการกินของคนชรานะคะพี่น้อง รสชาติก็ออกคืออบวุ้นเส้นทั่วไป ของเยาจะออกหวานเค็มนัวนิดๆ นะคะพี่น้อง แล้วก็ส่วนกระเทียมค่ะ อย่าใส่เยอะมากเลยค่ะพี่น้องนะคะ มันจะออกกรุบๆ นะคะ เยาจะไม่เอากระเทียมที่แบบว่าเปื่อยเละนะคะพี่น้อง เวลาที่กินนะคะพี่น้องนะคะ ให้มีออกมากรุบๆ หน่อยๆ นึงค่ะ รับรองว่าแซ่บแล้วก็จะบ่เหม็นนะคะ จะไม่มีกลิ่นกระเทียม เพราะว่าเราใช้เป็นกระเทียมจีน ซึ่งกลิ่นไม่แรงนะคะ เป็นหยังคือมักใส่กระเทียมจีน เพราะว่าหนึ่งมันสะดวกนะคะ มันหัวใหญ่นะคะ แต่ว่าที่สิให้ทำกับข้าวแซ่บๆ อีหลีคือกระเทียมไทยนะคะ กระเทียมไทย กระเทียมศรีสะเกษนี่คือสุดยอดความหอมอีหลีค่ะพี่น้องนะคะ แซ่บค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์ <laughs> กดแชร์ให้ค่ะ มากดไลค์กดแชร์ให้นะคะพี่น้อง มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ บ่มีพี่น้องก็บ่มีเยาในมื้อนี้นะคะ พี่น้องนะคะ ส่งฟ้าวเลยพี่น้องนะคะ จะเอากับข้าวไปให้เพิ่นละค่ะพี่น้องนะคะ นี่แหละค่ะ คือเมนูง่ายๆ ค่ะพี่น้อง กุ้งอบวุ้นเส้น มาค่ะ กินข้าวกินน้ำด้วยกันจ้า